อาร์ พี ซี นะวันนี้เอากุ้งเป็นมาตกนะตรงนี้กุ้งเป็นมียี่สิบตัว ยี่สิบสามสิบตัวลองไปตกอังเกยดูแต่ เผื่อจะได้อังเกยหน่อยอังเกยชอบเหลือเกินเนี่ยกุ้งเป็น ไปลุย เอกนั่งหน้า ฮึบ สองคนกันนะเอก เอกขึ้นหน้าเลยก็ได้ ขึ้นก่อนเลยก็ได้ ขึ้นเร็วโดนปุ๊บ อาเอก <laughs> เสริม
ระหว่างพายเรือออกนะก็โดนสางคลื่นซัด
โอ้โอ้
นิดนึง ถังมันลื่นด้วยครับน้าเอกก็เลยตกถังนิดหน่อย
เดี๋ยวนั่งล่าง อ่าได้ได้ได้
เรือก็เกือบฟั่มแล้ว
นั่งนั่งหัวเรือเอก
เนาะ ตั้งหลักกันได้ก็ลุกขึ้นแล้วก็ลุยกันต่อนะ
เอก หัวเรือ หัวเรืออ่ะเอานี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ฮึบ
นี่น้ำมาจากไหน
ฮึบ น้ำเข้าโอเค
เข้าใจหรอ
ฮึบ เอกนั่งหัวก็ได้เออหัว เรือนี้มันแคมเตี้ย เปียกวะน่ะโทรศัพท์เอก ในกระเป๋าอะในกระเป๋าเอกอะ นี่ลองมะรองเท้านั่งลองมะ
อะไรไม่เป็นไร
เอกกลัวลื่นอ่ะเดี๋ยวตก
บอกแล้ว ที่มัน ขึ้นตรงนั้นพอดีไง
เออหรือยาวมานั่งอีกเอาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปตรงนี้ก่อนนะ
ปึ๊ก <laughs> เอากุ้งคืนมาด้วยนะ
อะไรนะ
มันเอากุ้งคืนมาด้วย ไอ้ป๊อตตัวเล็กหน่อย ตรงนี้ตัวเล็กหน่อยนะ หนึ่งตัวหนึ่งแต้มมาแล้วครับ มันกดปืดไปเลยนะ มาหนึ่งตัวเนี่ยรุ่นเนี้ยแหละมั้งที่ ที่มันดึงบ่อยๆอะ
ใช่
<laughs> กินกุ้งเป็นตัวเลยนะ
มึงนี่นะ
เออที่ดึงดึงอยู่อะ แต่ตัวนี้มันยังเล็กอยู่อะถ้าถ้าตัวใหญ่ๆเราต้องไปตามหินหน่อยนี่มันอยู่โคนเสา
อืม ทอดให้แมวแดกให้หมด
นะ คนละแต้มสองแต้มให้คนก็กินอย่างเงี้ยทอดดีๆ <laughs> ทอดกรอบๆนะราดพริกอร่อยนะ
ใช่ใช่
อืม นี่ โอ้ยนี่ยังเล็กกันเนี่ย
ทอดอ่ะ
ป๊อต มาแล้วแต้มสองของเรา เบ็ดตัวเล็กไปวะเนี่ยปามตัวปามเบิ่มเลยเนี่ย วันว่างๆนะเพลินๆ เกี่ยวกุ้งชิ้นเล็กๆกันก็ได้ ต้องใหญ่มาก น้ำมันไม่ไหลมันปัดไปปัดมานะ หืมหลุดไปเลย ปักเขาให้
แน่นอน
<laughs> ตัวเก่าป๊อตงานเล็กๆนะยามว่าง ตัวไม่ใหญ่อะตรงนี้หินไม่ค่อยมีมาถ้ามันเป็นกองหินตัวจะใหญ่อะ ถ้าไม่ใช่กองหินก็เป็นปลาจันจรก็อยู่ตามกองหินเล็กๆตัวก็จะไม่ใหญ่ โยนเข้าไปโคนเสาเลยครับ นั่นแหละ ถือคันรอ เออมีลมงี้ดิ น้ำไหลเที่ยงเที่ยงน่าจะกินดีอ่ะ อันนี้มันกินแบบห่างๆน้ำมันไม่ไหลอะนะ ปักเขาให้ เก๋าป๊อตเหมือนเดิมโอ้โห
ไซส์เดิมเลย
ไซส์เดิมเนี่ยเราไปหาตัวใหญ่ๆกันไหม เล็กเหลือเกินรุ่นนี้ จะทอดกรอบอร่อยอะไรอย่างเงี้ย เหยื่อเดิมยังใช้ได้อยู่ อืม เก๋าป๊อต ก็ ลาหย่อนหย่อนตามโคนเสา งานเล็กๆพักผ่อน สบายๆ หย่อนเข้าไปโคนเสา ละ แล้วก็ถือรอไว้ครับนะนะ อยู่ไหม ต้องชิ้นเล็กๆแล้วแหละเอก เออ ก็เป็นปลาแมวปลาหมาปลาแมวนะ แต่ปลาใหญ่เยอะนะเนี้ย น้ำดีๆอะไรดีๆเนี่ยกับ ใหญ่ๆก็เยอะนะ อืม เหตุนี้มันกินเอากินเอาเลย
กินดีนะเนี่ย
อืม อืม ถ้ารุ่นแบบนี้
อ๋อ
รุ่นนี้กำลังสวย แต่ตรงนู้นน่ะใหญ่กว่านี้อีกเนี่ย โอ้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 โดนแล้วโดนแล้ว <laughs> ดึงก้นแรงอ่ะ โอเคปลดปลากันครับ ที่ปลดผมจะเอานิ้วจิ้มลงไป ดึงออก ง่ายๆ ตรงนี้ตัวมันเล็กไปหน่อย ต่อไปหัวนู้นเนี่ยใหญ่ๆ อืม มาไม่ทันหัวน้ำเช้างั้นตีสากได้นะท่านผู้ชม สากก็กินดี สากต้องมาหัวเช้าเช้า อืม
เริ่มกินดีแล้วนะ
อืมน้ำเริ่มจะมีขยับมีอะไรบ้าง
เริ่มมีตัวแล้วนะ
ต้องงัดแบบนี้เลย เอากุ้งคืนมาด้วย เหยื่อชิ้นได้สี่สามสี่ตัว ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะนะ ก็ ตบเด็กเล่นไปก่อน เดี๋ยวก็อีกสักพักเดี๋ยวจะย้ายไปหัวนอกนะหัวนอกมันมีกองหินนะ ก็เดี๋ยวจะลองกุ้งเป็นตัวอังเกยดู ปกติผมจะตกอยู่สะพานแรกนู้น สะพานทางนู้นนะ แต่วันนี้ลองมาตกตรงนี้ทางนี้ก็ไม่ค่อยรู้หินรู้ร่องเท่าไหร่นะแต่ก็ลองเดาๆมั่วๆไป ก็ สักพักนึงจะย้ายแล้วครับ ได้ห้าหกตัวเนี่ย ครับนะย้ายไปที่หัวดีกว่า ไปรอน้ำขึ้นทิ้งเอ่อรอหัวน้ำลงทิ้งเที่ยงนะ ตรงนู้นนะได้ลุ้นปลาใหญ่หน่อยนะเพราะวันนี้เอากุ้งเป็นมาเดี๋ยวเสียดาย เอาเหยื่อดีมาก็เข้าหมายไม่ดีก็เปลืองเหยื่อ ไปครับลุยเนี่ยพายไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ถึง
ปลาอะไรขึ้น
เหมือนไอ้เล้งเนี่ยอ๋อเหมือนไอ้พวกแข้งไก่อะ ก็เป็นงานเบาๆสนุกสนุก พักผ่อน รีแลกซ์ผ่อนคลาย แต่เก๋าเล็กๆแต่ถ้าไปหัวเนี่ยก็ตัวใหญ่ๆ นะครับผม นานามาเวลาถ้าใครจะมานะ ก็แนะนำให้ดูพวกเรือเมด้วยนะมันจะมีเรือลากจูงเรือดันเงี้ย เวลาวิ่งออกทีคลื่นจะแรงก็อันตรายนะเรือเล็กๆก็พยายามอยู่โคนเสาเข้าไว้ อันตรายนะไม่งั้นคลื่นกินเรือจมเนี่ย ไปครับผมลุย
ก็พายมาสักพักน้าเอกก็เริ่มเมาเรือนะ
สดชื่น
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวแวะตกกันตรงนี้สัก
อยู่แล้วเนี่ย
หน่อยหนึ่ง เออก็ได้ปลาบู่ทะเลหนึ่งตัวนะ ก็ไม่ได้เอาว่าปล่อย
ปลาอะไรเนี่ยไอ้ปลาบูทะเล
ก็เลย ตกลงกันว่าเดี๋ยวเข้าไปตกกันที่เดิมหมายตรงเดิมดีฝ่าเนาะใกล้ๆนะ
เก๋าอะไรเก๋าตุ๊กแก
ถ้าเมามากกว่านี้ก็
เดี๋ยวมัดเบ็ดก่อน
จะได้กลับฝั่งได้ง่ายๆเนาะ ก็มาถึงน้าเอกก็ได้หนึ่งตัวเลยครับ
โตหน่อย
เออตัวนี้โตหน่อย อีกแล้ว โอ้ยเก๋าป๊อต ในช่วงน้ำไหลๆกันดีกินดี
มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เก๋าเล็ก รุ่นนี้ก็ได้อยู่นะทอดกรอบ
ตัวยาวใช่ไหมตัวนี้
อืม อีกเดี๋ยวโอ้ยปาน เนี่ยอังเกยอังเกยเขาจะเหมือนไอ้ปานแบบเนี้ยนะ
มันต่างตรงไหน
แต่ก็ ตัวสีทองทองเกล็ดเขาจะหนาๆหน่อยเนื้อจะอร่อยกว่าเยอะเลย
เหรอ
เออปานเนื้อดีโลสองร้อยห้าสิบอ่ะ
แต่อังเกยเหรอ
เออ อ่าปลาแพงกว่าไอ้เก๋าอีก
เหรอ
ปลาโต๊ะจีน
เอาเอานี่ออก อยู่ไหม
อยู่อยู่มันกดตัวใหญ่หน่อยโอ้ย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรวะไอ้ เหมือนปลาตาแดงเลยแต่ไม่ใช่โอ้โหกดโคตรแรงเลย เอาอย่างเงี้ย วิ่งวิ่งวิ่งอังเกินแน่เลย วิ่ง วิ่งเก๋าใหญ่ ที่มันกดขาดไปในตัวน่าจะใหญ่กว่านี้แหละ
น่าจะ
มานะท่านผู้ชม เก๋าใหญ่อยู่ เมื่อกี้โดนกดหัวทิ่มลงไปเลยนะงัดทีเดียวดึงขาดไปเลย
ไล่แล้ว
ดูสาย
อืม
อันนี้มันเป็นเบ็ดไอตัวที่กินผมขาดไปอันนี้ได้ใหม่นะท่านผู้ชม อันนั้นมันกินผมผมขาดไป ดูท่านผู้ชม เฮ้ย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  อยู่อยู่อยู่ แต่แป๊บอยู่แล้วอยู่แล้ว อันนี้ท่านผู้ชมครับเอ่อมันกินผมขาดไปนะมันกดขาดไปเนี่ยดูสายยังอยู่เลยนะ ขายยังขาดคาปากอยู่เลยนะแล้วมันกินผมมาอีกทีไงได้ตัวขึ้นมา ดูเนี่ย <laughs> จะตามันจะขาดนั่นเองนะ <laughs> ปลากิน ปากอุ้ยหลุด
ถูกไหม
หลุด วัดรูดปากเลยด้วย หืมมันมันกินหัวเข้าไปเลยอ่ะ โอ้โดน โดน เฮ้ย โอ้ออกออกออก
โอ้ยแม่งดึงก็แรงเลยอ่า
หืมไอ้ป๊อตดึงตะแรง
เฮ้ยห่างไม่มีไอ้หนู
เฮ้ยไอ้สาก เอ๊ะ เดี๋ยว
ไม่โดนไม่โดนแผลเก่า
มาโดยอ๋อแพ้เก่าอะนึกว่าไอ้สากมันสอย กินกันนัวแล้วตอนนี้ ดูแล้วหนึ่งหนึ่งตัว
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหมือนดอกหมากเลยอะ ไอ้กระต่ายขูดแต่ตัวมันยังเล็กอยู่อะ
เนี่ยแหละ
เออถ้าตัวใหญ่ๆตัวสามสี่โลเลยเนี่ยรุ่นเนี้ยที่บอกอะ ที่บอกอะที่ตกอะฝั่งนู้นอะ รุ่นรุ่นประมาณที่ตักน้ำอะ
อืม
เออนี่แหละ อันนี้มันยัง
สามสี่โลเลยเหรอ
เออสองโลสามโลเลยแหละ ใหญ่จัด อันนี้มันยังเล็กนะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
<laughs> เออ
เอาแม่ไปก่อนไม่เคยเห็น
เอาไปก่อนเนื้อดีเนื้ออร่อยกันนะ
เหรอ
อืม
อยู่ปะ
ดู
โตด้วย
ไอ้เก๋าไหมเก๋าป๊อตนี่ ต้องเหวี่ยงหาตัว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไอ เล็กกระมง
เนี่ยแหละ
<laughs> กินกุ้งเป็นเนี่ยนะ เนี่ยถ้ามีไอ้เปี๊ยะในเปี๊ยะมันก็มันก็เอาแล้วเนี่ย มันกินกุ้งเป็นเฉย โอ้ยอย่างเงี้ย โอ้ยลากหัวลอยมาเลย
มันเขี้ยว
<laughs> เขา
อ่า
เออนะ สนุกสนุกนะ ไม่งั้นไม่ทันมันเลยนะถ้าปล่อยหางยาวๆนะก็
เอาแม่ง
พอมันกินก็วัดเลยอย่างเงี้ยนะพอสายมันยาวมากเวลามันกินก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
วัดเลย กว่าจะรู้
ใช่
เนี่ย
อยู่อีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้เก๋าอย่างนี้กินไม่ได้อะเขาเรียกเก๋าอะไรเก๋าสิงโตอะ
ใช่
เอาผ้าปลดเอง นี่ปะ เอาอะไรจับก็ได้ปลด เออ สะบัดสะบัด เรียบร้อย ก็โอเคครับท่านผู้ชมกลับ รู้สึกเหมือนเรือจะรั่ว <laughs> ยิ่งนั่งยิ่งแคมปลิมปลิมยังไงไม่รู้ แคมเรือ ก็รีบจำเข้าไป วันนี้ก็งานตกปลาเล็กสนุกสนุกนะ ก็ได้ปลาเก๋าใหญ่ตัว ตัวเดียว พอดีนะเอกเมาเรือนะก็เลยไม่ได้ไปหมายปลาใหญ่ไอหัวนอกนู่น ตกปลาเล็กเล่นอยู่ข้างในนะ ก็สนุกดีอะปลามันกินเลยแต่เรือรู้สึกเหมือนเรือ ไอ้ท้องเก็บอากาศมันจะรั่วเนี่ย มันเข้าไปในนี้ถ้ามันเข้าไปในเรือมันยังวิทย์ได้ไง แต่มันเข้าไปในท้องอากาศเนี่ยมันวิทย์ไม่ได้แล้ว มันเข้าฝั่งอย่างเดียวไม่เสี่ยงดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปชมผลงานกันว่าได้กี่ตัว ก็น่าจะประมาณเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับนะนะก็ถึงฝั่งแล้วนะทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ถือว่ามาพักผ่อนตกปลาเล็กๆเล่นนะพอดีเพื่อนเมาซะก่อน เมาเรือนะก็เลยไม่ได้เข้าหมายปลาใหญ่ข้างนอกนะว่าจะเอากุ้งเป็นตกอังเกยหน่อยแต่ก็ได้ปลาเก๋าใหญ่มาตัวนึงกัน แล้วที่เหลือก็ ตัวเล็กๆพอดีต้องรีบเข้าฝั่งก่อนเพราะว่า ถังอากาศ ถังอากาศหลังเรือเนี่ยมันน่าจะซึมแหละรั่ว ดีนะตกดีนะสังเกตว่าเออทำไมน้ำมันถึงขึ้นแคมมา มันค่อยๆซึมเรื่อยๆครับถ้าตกเงี้ยมันเพลินไม่ได้ดูนี่สงสัยจะกลับฝั่งไม่ทันแน่เขาพายออกไปนู่นอย่างไกลเลย ก็ปลารวมที่ได้นะก็ ก็ได้ปลาเก๋าใหญ่มาหนึ่งตัวแล้วก็ที่เหลือพวกปลาเก๋าป๊อตนะ ก็พอได้แกงนะปลาเล็กๆเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพักผ่อนนะวันหยุดพักผ่อนสบายๆก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปครับผม ชมบรรยากาศไปก่อน ถ้าถังไม่รั่วเนี่ยก็นั่งได้อีกหน่อยนะแทบเนื้อนะ มันซึมไหนก็ไม่รู้ต้องไปดูอ่ะ